เจอกันนั่นแหละบ่
อืม ทางลูกสาวก็มีครอบครัวบ่มีบ่
ลูกสาวหัน
โดย
แต่กี้หันไปว่าเพิ่นปะแล้วว่ะปะแล้วเพิ่น ผัวพลักมาหาอีก
โอ้ทางไอ้ดานสาวโหดิ่งขี้ดินอยู่โอ้ ไอ้ตุเจ้าคือบ่หันหน้าเข้ามาดีๆแน่
อันนี้เราเนาะ
หันหน้าเข้ามาจะดี กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามได้ครับส้มส่องของแม่น้องเปวมาตลอดเนาะพี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้เนาะแม่น้องเปวกัดสิมาถ่ายทำบรรยากาศไอ้ทาง แม่ตู้เนาะพี่น้องแม่ตู้ที่เคยมาหาทางแม่น้องเปวสุก่อนน่ะเนาะ ชื่อว่าแม่ตู้วันทอง วันทองว่าพี่น้องเอ้ยแม่ตู้วันทองเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นก็มาอีกเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปถามทางแม่ตู้ก่อนเนาะเพิ่นมาจังใดมากับไผอีกรอบเนาะพี่น้องมารอบนี้กันเนาะ เป็นจังใดเนาะนี่เนาะ <laughs> ทางแม่ตู้มารอบนี้ก็ เพิ่นมีหักไม้มาฝากแม่น้องเปลวเนาะพี่น้องเอ้ย หักไม้ดีทั้งไอ้มดลูกเอ้ยเนาะให้พี่น้องเอ้ย คนนั้นเนาะทางแม่ตู้ก็นั่งถ่าอยู่โหพี่น้องเอ้ย โอ้โหเพิ่นมาได้จักมื้อแล้วเนาะทางแม่น้องเปลวก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวไปถามทางแม่ตู้เพิ่นเลยเนาะให้พี่น้องเพิ่นมา มื้อนี้มาจังไดไปจังไดเนาะให้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางแม่ตู้อะโดยสบายดี สบายดีกันเด้อแม่ตู้ โดย มานั่งก่อนเฮาก็ได้ โอ้ยเนาะจังใดมาในใดอีกเนาะนี่เนาะ
มาขอความช่วยเหลือนั่นแหละจะได้เฮือนได้ชาติจะได้พื้นได้ไผ่นี่แหละ
อยากได้เฮือนได้ซาน
ได้เฮือนได้ชาติเฮือนฮักชาติเพบ่มีเฮือนอยู่
มันเป็นจังไดเช่คักแท้บ่แม่ตุ
มันเช่คักเจออันนั้นเลยมันเช่คักเช่อะไรหมดเลยเขาผู้อันเฮ็ดไห้เขาก็หนีแล้วหมอผู้เฮ็ดไห้ก็ดีลูกหลานเขาไปเฮ็ดไห้เขาก็หนีหมดเลย ที่มีแต่ไหนมีแต่
โดย บ่ไอ้เจ้าลงมาจะลงมากับไผ
ลงมาผู้เดียว
ลงมาผู้เดียว ทางไอ้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อยากฮู้แล้วว่าแม่ตู้ลงมา
ลงมาผู้เดียว
ผู้เดียวเลย
ลงมาผู้เดียวเลยบ่มีหมู่
โอ้ยเนาะชายบ่ย้าน <laughs> เฮ้ยเนาะวันนี้ไปได้ฉบับนี่ มาหาบ่เสียงเนาะวันนี้บ่เสียงก็บ่อยู่
มาหาบ่เสียงน้อยบ่เสียงก็บ่อยู่
แม่นถ้าสิหาบ่เสียงก็พุ่นแหละมื้ออื่นแม่เอ้ย
มื้อ
มื้ออื่นเช้า
อื่นเช้าจังมาหาเพิ่น
โดยมาหาก็จักสิซอยไหนๆได้บ่เสียงก็ได้ มันก็สุดแล้วแต่ผู้ใหญ่เนาะ
โตเข้าใจเลยนะ
เพราะว่า ทางบ่เสียงก็ไปส่งตอนนั้นท่านได้เห็นเฮือนเห็นซานเนาะ
ยังบ่ทันได้เห็นเฮือนเห็นชานยังบ่ทันฮอดซ้ำ
แม่น ทางมันเปื้อน
เฮาก็ฮอดแต่โครงสร้าง
แม่น
พอดีทางพอดีรถเขายากรถค่า
โดยโดย
แล้วก็เพิ่นก็ส่งแม่ขึ้นรถไถเขาแล้วก็ เพิ่นก็เงินให้ล้านหนึ่งกับอันกระป๋องปลาหันแก๊สหนึ่งกับอันข้าวหันช่องสอบเพิ่นก็ให้เมืองกับเงินล้านหนึ่งเพิ่นให้
โดย แล้วจะเดี๋ยวไปอาบน้ำมาให้แม่ตู้ก่อนเลยหน่อย
บ่ได้
ทางน้องเนเน่ก็นอนเลยพี่น้อย พากันลงมาแต่เฮือนสาวว่าหั่นเนาะ โอ้นอนเลยโห น้ำเฮาก็บ่ได้แช่เย็นไว้น้ำก็
แม่มาแต่เว้นแล้วแม่ก็สิไปนอนเฮือนเสียเฮือนเฮยพุ่นแหละ <coughs>
มารอบนี้อ่ะสิให้ไปนอนเฮือนเซียวเนาะ
มานอนเฮือนเซียวพุ่นแหละ มื้อเช้าจังสิมา
ทางแม่ตู้วันแม่ตู้หวันทองเลยเนาะแม่ตู้ มารอบนี้ก็ สิมานอนเฮือนเซียวเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยโอ้เซียวอยู่เฮือนอยู่บ่
สิอยู่ดอก
เพิ่นบ่ได้ไปไฮ่ไปนาแล้วว่าแม่ตู้
มันเป็นหยังดอก แม่นี่ด้วยความ จังใจคอพัดตลาดบ่มีเอาของไผอีกนับแต่น้อยเท่าใหญ่บ่เคยเอาหาแต่ว่ายันมีคนอื่นมาเหยียบ ห้อยผู้หลายนะเห็นบ่ แม่บ่เห็นลูกแม่ก็ไปนั่งเผาอยู่นะฮะบนเขาว่าขายเครื่องหันกาเจ้าเห็นบ่
จังว่าอยู่มื้อนี้แม่น้องเปว
ได้เด้อ
แท้แม่งแท้แม่งอยู่มีคนมาหาบ่ว่ะ
เขาว่าบ่ คันนั่นแหละบ่เขาว่า บ่เข้าได้ถึงว่าบ่เห็นแม่นางปิวเด็ดขาดเขาบ่เข้าถึงว่า
โดย
แม่ย่างมาเลยฮอดนี่โอ้ยแม่นางปิวบ่เห็นยานะเห็นหลอกประตูเหม็นยาเลยถอยคืนไปพุ่น
บ่ได้อยู่เนาะ คือไปดินน้ำนอง
คันแม่บ่เห็นแหละคันลูกบ่เห็นแม่บ่เห็นลูกแล้วบ่เข้านะ คันถ้าแม่บ่เห็นคนแล้วแม่บ่เข้าได้
โดย
เพราะว่ามันเป็นอย่างไรแต่พวกว่านะ ผู้มันหายผู้มันหายนิดดีผู้มัน หายหลายกว่าคน คนดีอะนะก็คนดีมันมีส่วนหน่อยนะ
แม่น
นั่นคือญาติเขา ญาติเขามาใช่ ป้ามาโอ้แม่ตู้วันทองแล้วเขามานี่โอ้เจอโลดข่อย เนี่ยได้ข่อยก็ฮับเคราะห์แท้ๆข่อยเห็นคิดไล่หมดพอแห้งแล้วไปหาลูกหาหลานต้องคิดเบิ่ง
โดย
ว่ามันสิไปหาชิโชชิเชบ่ได้ ไปซื้อบ่โลดประวัติแม่บ่ เมืองพระลานชัยไก่น้อยตัวนึงบ่ได้เชียนแม่จักโตเลย
โดย
แม่บ่เฮ็ดได้ที่ฉันบ่ยาวบ่
แม่อยู่ในกินกะ
ก็อยากก็ขอกิน
มีแต่แมงกิโลเนาะพี่น้องทางแม่ตู้ก็บ่กินแมงกิโล ทางห่อสมหมูจะกินจะบ่แม่ตู้
กิน
มีแต่ห่อสมหมูเนาะกับแจ่วพริก <laughs> ไอ้ว่าไว้ไปแกะห่อสมมาให้แม่ตู้นะครับ ห่อสมในกระโตกนะ โตที่แม่น้องเปียวปิ้งไว้ก็มีอยู่ กับหมักพริกคั่นแหละ ได้จ้ะยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ มีแต่ชิ้นหมูชิ้นหมูก็อยู่ในตู้เย็นนั่งอยู่ในซองฟิตอยู่ให้พี่น้องไงเดี๋ยวแม่ตู้เพิ่นอยากกินข้าวแห้ง
แม่ก็เว้าให้ บ่าวสิ่งน้อยมา พังแน่บ่แม่ตู้วันทองมาอีกแล้ว ไปนอนเฮือนเสียวแล้ว มานอนอยู่เพิ่นบ่ได้แล้วว่ะ
มารอบสองเนาะมารอบสองก็อยากให้ ความช่วยเหลือเรื่องเฮือนเรื่องซ่าน
เรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่แหละเรื่องคุณ
เรื่องไฟ บ่ได้ไฟฟ้าก็เอาไฟโซล่าก็ได้สิบ่แม่ตู้
ไฟแสงโซลาร์เซลล์ก็ได้โอ้ยเขาได้นั่นเพราะว่า ไพ่หันมีอยู่หันแต่ว่ายืมไพ่เขาใต้ หันเขาชีมาเอาแล้วไพ่นะ
อ๋อ
แต่เขาชีเอามาเอามือได้บ่จ๊ะ แม่แปลว่า ชีได้งมมืดเท่านั้น
อ
มันบ่มีแล้วกันแล้วนั่นแหละ
ืม
เรื่องความสุขของแม่นี่บ่แม่นสิพ่อดามได้
ไปเข่าได้ซักเข่าตอนที่หายไปสองสอบกินเฮิงอยู่บ่
เขาฮะ
โดย
สองครัว
สองครัว
ลูกสาวอีก ลูกสาวไปกินกันอยู่หน้า เพิ่นเอาเขาให้แม่
อืม
แบ่งเขาให้ห้าขันเพิ่นไปสี แบ่
เอ้า
งเขาให้ห้าขันหนึ่งแบ่งให้พ่อกับแม่
เอ้า
เรือให้เขาออกไปกินอยู่หน้าพุ่นหมด
<laughs>
นี่จะมันคักถึงว่าโอ้คักหลายแล้วจังว่า
อืม ลูกสาวไปกินเบิด
ลูกสาวไปเลย
แบ่งให้แม่ซ้ำดอกหาถ้วยนี่บ่โอ้ยเนาะ
ห้าขันหนึ่ง แล้ว
แล้วแล้วกันสบัดนี้
นี่แล้วจังว่า มีเขามีหนามแล้วแต่งกเจอนั่นแหละว่า
อืม ทางลูกสาวก็มีครอบครัวบ่ได้มีบ่
ลูกสาวหัน
โดย
แต่กี้หันไปเพิ่นปะแล้วว่ะปะแล้วเพิ่น ผัวพลักมาหาอีก
ผัวมาหาอีก
ผัวรักมาหา
คือได้อยู่กันคือเก่าบ่
ได้อยู่นำกันคือเก่าอีก
เออคืนมาหากันคือเก่า
คืนกับมาหากันคือเก่าอีก
ก็ให้ทั้งลูกและหากับข้าวกับน้ำเพิ่นบ่หาบ่แม่ตุ
อาโกยสิว่านาลูกเอ้ย
ลูกสาวกับลูก ลูกเขยน่ะ
เคยเห็นกินยามาเว้า
อ้าวเนาะ
กินยามาขนาดกระโดเลยแม่นี่ใจจะแตกแล้วแม่นี่ปวงไปในนี่เขามาหาพวกลูกใครแน่ เผยหัวใจใดแน่ ถ้าอยู่เฮือนแล้วโอ้ย
อื ม
หาก็คือรถปิกอัพเอาซื่อๆช้ำเขาอยู่ในรถแดนมืดเอาซื่อๆใจนี่
นี่
มันไปอยู่บนเมา คันว่าพื้น จะเว้าแห้ง ถ้าจะเว้าแห้งก็มันกระเทียงจะสั้นลูกเคยก็ดิมันบริยานเจ้า
อื
มันเทียงพ่อแม่เฒ่าได้เดียวนี่ได้
ม ไปมาไม่เฒ่าก็พึ่งบ่ได้เนาะ
แล้วบ่เพิ่งพาใช้บ่ได้ลูกเอ้ยคนนี้จะเคียงอะไร ว่าพื้น
ลูกสาวได้แต่ลูกสาวก็ตามผัวบ่
โอ้ยลูกชาวเองก็แต่เว้าคือคอยเป็นลูกสาวมานี่คู่มือนี่
อื
มันเว้าใช่คอยนะ
ม
มึงอยากอยู่ให้เพียงอยู่ในเฮือนนี่มึงบ่ได้อันนั้นได เฮือนนี่กูเฮ็ดผู้เดียวกูได้ อย่าชวนมาอยู่ในเฮือนนี่ อันนั้นจังว่า มาขอหาความช่วยเหลือนำลูกนำหลานให้ลูกหลานไปเฮ็ดแต่คอยแน่เฮือนเนี่ยพวกนั้นเนี่ย
อ่า บัดคอข้าวคอน้ำไปชุดคอไปได้ก็แม่ตู้ก็แบ่งทั้งลูกสาวลูกชาย
ลูกเช้าฮะแล้วไปฉีแล้วเขาก็แบ่งให้แม่
เออ
ครึ่งนึงเขาก็ไปร้ายพุ่นแล้วเขาไปกินร้ายแล้วเขาฮะ
บัดสมมุติว่าแม่ตู้ขอได้ซ้ำนี้ได้ซะ
เขาก็ไปหมด
ลูกสาวก็สิเอาบ่
เขาก็ไปหมดแล้ว
เจ้าสิให้เฮ็ดหยัง
แต่ที่ว่ามาได้
เขายังหนุ่มยังน้อยไปให้เขาหากินเองเนาะเป็นหยังแม่ตู้
ฮุกก็เลี้ยงพอคู่มือนี่ มากินเพียงเขาบอกกินน้ำแม่นี่กินในใช้
หาเนาะเบิดเท่านั้นแหละซั่น
จะมีในใช้
แม่ก็อาศัยลูกบ่ได้แหละ
เอาใช้ลูกบ่ได้ดู แม่คู่มือนี่แม่ไปตามกรรมแม่ได้คู่มือนี่บ่ไปถึงอันนั้นแล้ว ตามทุกข์ตามยากไปเป็นทีแล้ว
อื ม
ทกกะลีไปหานะพอจะบอกไปดูไปว่าไปเพิ่งไปอันนั้นเบิ่งงานคือว่าอันลูกหลานช่วยเหลือว่าไปเบิ่งดูว่าคันที่นานี้ บัดนี้เจ้าไปบัดนานี่ให้เจ้าเอาข่อยไปน้ำแน่ข่อยบ่จักเฮือนเบาเสียงหน่อย เขาเจ้าอยู่จักเฮือนเบาเสียงหน่อยแล้วจะพายทุกเขาไปนำหลังคนนี้
ผัวเจ้าน่ะบ่
เพิ่นอยากมา แล้วมันจะสิเฮ็ดเริ่มๆเริ่มๆได้แต่ว่าข่อยพาเขาแล้วเขาแล้วได้บ่มันจะสิเฮ็ดจอบๆง่องๆคือคนขี้รักข่อยบ่มักได้ว่ะ บ่จักเพียง
เอามาพี่ก็ได้ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่เนาะ
แม่ ช่วยแหละตกแรงพุ่นแหละเนาะว่าเสี่ยงสิไปอัปเดตเฮือนซ่านให้เบิ่งกันเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
หน้าฝนวันนั้นเนาะ
โอ้ย
ไปกันแน่นอนแล้วไปกัน
<laughs> หมดตัวนี้บ่ คือมาแกะใช่บ่ได้นี่ ตายแล้วให้พี่น้องกับข้าวให้แม่ตู้กับเบิ่ง เดี๋ยวถามทางป้าก็มีหยังกินเพิ่มบ่น้องให้พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเปลวก็บ่ได้มีหยัง นี่มีแต่ห่อส้ม โอ้บ่ได้ตีตอมบ่ลูกนี่ ได้ยังเหลืออยู่บ่ ยังมีอยู่บ่พอได้อยู่บ่ อ๋อ ได้อยู่เนาะ ต้มไก่ มีแต่ห่อส้มอย่างเดียวเลย แล้วเหรอบ่ เออ เอ้ย
เจ้าสิมาอาบต้มไก่อยู่ข่อยน่ะบ่
แม่น เฮ็ดได้ถามแม่น้องเปลวก็บ่มีนะกินหาทางแม่ตู้ มีแต่แมงกิโลแต่เพิ่นบ่กินแมงกิโลอะนะ
โอ้เนาะ
ทางแม่ตู้เพิ่นมาแต่พระรานเพิ่นได้เนี่ยนะ
เออ
เป็นอย่างว่าจะเพิ่น
ป้าคุณเนาะมึงดูนี่
<laughs> ลุงเฮิมเลย
ข่อยว่าเบิ่งน่ะมันคืออายแท้ข่อยว่า
เนาะ
บ่ได้โอ้ยลูกเริ่มจงไข่มันข่อยเนาะ
<laughs> พากันมากินข้าวรอบสองวันนี่นะ
รอบสองกับเมื่อเลย
แมงกิโลในหม้อกระทะเด้อ ไปมาเลย
ขอข้ามลูกได้บ่เนี่ยขอลูกได้บ่เนี่ย แม่คันนี้
กับน้ำเลยเนาะแม่ตู้ได้กินผู้เดียวแล้วกินบ่ได้เลย
กินเราบ่นั่นหรอกเนาะ
แม่เราบ่ค่อยกินได้
นี่เด็กก็จะข่อยต้องกินหัวไข่ตุ๊ดนี้เอาหัวไข่ก่อน
จะหอกินหัวจังไข่จ้ะ
เดี๋ยวข่อยก็ยังเหลือเนี่ยจะดีมันดอก แต่ว่า
เอา
ให้แม่ใหญ่เพิ่น
ให้แม่ตู้มันก็เพิ่นมาไกล
แก่คนเลย
เออ
ข่อยกินต้มน้ำไข่พ่อข่อย
ต้มไก่ โอ้ทั้งไอ้ดานสาวโหดิ่งขี้ดินอยู่โอ้ ไอ้ตู้เจ้าคือบ่หันหน้าเข้ามาดีๆแน่
ผักอันนี้เราเนาะ
หันหน้าเข้ามาจะดี กระโตกก็จากสูงแน่ให้พี่น้องบ่ได้ใส่กระโตกอันนี้กระโตกแปร เมื่อแล้วบ่แมงคอปเตอร์
เปาะตา
เออ
เปาะตาละโต
เฮ้เบิ่ง อ่ะตั้งแม่ตู้เพิ่นมาเด่นน้ำอีกเลย
แม่ปวดแม่
ไปหาล้างมือไปลูกไป
ถามมาลูกมา
เบล ผู้หน้าบ้างแน่เบล
เดี๋ยว
ไปล้างมือก่อนลูก สบายดีเด้อ
บอลแม่
โดยสบายดีผมรับจักเกือบจักหยังพี่น้องเลย
บอล บอล
บ่มือแม่กับท่านได้ล้างมือแม่กับท่านได้
บอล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 
มาสบายดีก็ดุสบายดีก็แม่ให้ไปก่อน
ล้างอยู่ โอ้
บอล
โดยสบายดี
บอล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 
ค่ะเพิ่นนอนจนค่ำจนมืด เอากินกินข้าวบ่นะ
บอล
ไปน้ำป้าพูดจังหวะลูก
สำคัญแท้
เต้น
แดนมาแต่เบิ่งน้อง
ก็จะบอกเต้น
มาแต่เบิ่งน้อง
นี่ชื่อโบพิลา
อืม
เขาซื้อโสพี่ดาเขาไม่ได้ซื้อแดน
โอ้ย สู่พี่ดา
โดย แซ่บบ่แม่ตุ <laughs>
มันยังไปตู้ไว้ทางใดน่ะ
แซ่บถาม
มาจากพลาน
บ่แม่ตู้เอานี่น่ะ
ทางพลาน
แต่พราน เป็นจังใดมาจังใด ได้มาอยู่พี่
จากต้องให้แม่ตู้เว้าให้ฟังแล้วตอนนี้
มาหาลูกหาหลานทำถูกทำยากได้แล้ว
หากะมา หากะมาติเบิ่งนั่งแน่
มันก็มาเมื่อนี้เนี่ย
ลูกก็อยากแบ่เด้งบัดนี้ แม่ก่อนนะ
เงื่อมันสิได้
ไปซื้อก็บ่ได้ได้นะอันมาขอเอามาดิ
โอ้ยอันนี้ได้ของดี
ขอเอาได้เนี่ย
น้ำกกมันบ่
บ่แล้วเอาเพิ่นเอามาหั่นแล้ว
เพิ่นเอามา
มีบ่แต่ถ้ามีก็มา
โอ้ยซื้อ10,000ยังตู้บ่ทันได้เผาอยู่น้อยๆนะ
บ่
กินไหมหามกินข้าวนะ
มันนะ
ข้าวในตู้บ่
บ่ดีคุกเอา บ่ป้อนแม่โอ้ย
บ่ มือแม่บ่ได้ล้างดอก
โอ้จะมาเจ้าเห็ดเปื้อนเนาะลูก
เบิ่งตู้เบิ่งจ้ำน้ำแน่
เบิ่งกว่าพอเล่นกระเด็นพุ่นน่ะ
บานก็อยากกินน้ำบานนี่เอา
เออจะกินห่อ2 กิโลลูก
เอา
อยากกินห่อส้มห่อส้มมาห่อส้มได้เลยนะ
ลูกก็ได้
กินแล้วลูก
ยังบ่ได้มีหยังน่ะไปขอต้มไก่น้ำป่า
บ่ นั่นคือดอกแม่นสิกิน
จับโต
กิน
กว่านั่นก็โอ้ยเนาะดิ่งขี้ดิน
โอ้ยแล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวนะ
จำมื่นบ่
ซ้ำสับวะ
คือว่าซ้ำมื่น
ไม่ซ้ำเศร้าวะ
แม่นซ้ำเศร้า เมื่อได้เกี่ยวจ้ะนะ
จักพังเบิ่งพุ่นแหละจักอีกอาทิตย์หนึงพุ่นแหละมันยังบ่แก้ปานใด
อีกทีหนึง
โดยประมาณนั้นแหละ
คำเกี่ยวก็จะเป็นน้ำนมทางเหงาแล้วติ
มันยังบ่ค่อยนั่นนะมันยังบ่เต็มที่ปานใด
นี่แม่ลูก
มันปิ้งปลา
อย่าจิ้นปลาจิ้นไก่
กินไก่
บ่ได้เลย
ล่ะ
นั่งลงลูกนั่งลง
จับเถอะ
ฮะ
หัวแน่ <laughs> กินหัวบ่
เบิ่งแน่หัวมันน่ะเบิ่งป้า
หัวไก่แล้วฮะ หัวไก่ลูก
ลูกก็ได้
เอาลูก
อีแม่อีแม่
กิน
เหรอ อ่ะกินอะไร
ใหญ่ไว้
จะได้ใหญ่ไว้เหรอทางนั้น
ว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเลย
เดี๋ยวมาเกินบ่ได้มีหยังต้อนรับเลยเนาะมาแบบกระทันหันเนาะ
เดี๋ยวมีสัตว์นั่นแหละ
เออ
เพิ่นหากันมาติ
จักละว่าเรามามื้อนี้
นั่นมันเนี่ย
อืม
เอาลงรถบ้าง
อันแม่ตู้ที่เคยมาแต่ก่อนน้ำเห็นน้ำคลิปพอน้องเปลวนะว่าบ่
แม่นแม่น
เออคือคุ้นๆสิดอก
เมื่อส่งเพิ่นแล้วเมื่อส่งเพิ่นส่งเรื่องรถ
เดี๋ยวเขาว่าได้
ทางมันเปื้อน
อืม
ก็เลยบ่ได้เข้าไปถ่ายเรือนถ่ายซานเรา
บ่ได้ทางเพื่อน
อืม
อยากมาขอความช่วยเหลืออยากได้ไฟฟ้า
ในเฮือน
เออ
ในเรือนน่ะ
<laughs>
จักทางนี้
ยังที่มาให้คนก่อน มืออื่นยังมาหา
เพิ่นแหละถ้าเพิ่นมาแต่เวียกแต่งานเพิ่นพุ่นแหละเนาะ
แม่น ทางพ่อน้องเปวก็เป็นสะพานบุญซื่อๆแม่ตุ้ยอะ มันก็สุดแล้วแต่ผู้ใหญ่เนาะว่าเพิ่นสิช่วยบ่
เออแล้วแต่เนาะแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นถ้าถ่ายลงไปกับเพิ่นเห็นนี่ได้ก็
แม่น
มีการไปมันให้ขึ้นไปแล้ว
อ่า แล้วแต่ผู้สิช่วยหั่นแหละฟังไปแต่ว่านั่นก็ได้
เออ แต่ว่าเรือนซานเรานี่ถ้าได้ไปอัปเดต
เออ
มันนอนเพื่อนครับ
มันน่าผล <laughs>
ได้ดอกบัดนี้เนาะแห้งแล้วบ่ได้เห็นไร่เห็นนาบ่เจ้าบ่ได้มีไร่มีนาบ่
มีฮะบ่มีฮะคือว่ามีอะคนบ่
บ่มีได
มีคนทางขาดคนไทยให้ลูกเอ้ย
อยู่กับไผเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
อยู่น้ำพัว บ่มีคนขาดคนไทยให้จ้างเขา
ลูกเต้าบ่ได้มีบ่
ลูกเต่าก็ไปไปมามาฮะแล้วลูกเต่าก็ได้
เออเป็นครอบไผครัวบ้านเนี่ยเนาะ
ก็ไปไปมามาฮะแล้วเขาก็ได้
อืม
ลูกก็เห็นอะไรลูกก็อยู่นะฮะไปไปมามาอยู่ฮะแล้วเขาก็
<laughs> ลูกไผก็เป็นเพื่อนไผชาติมันเลยก็คือว่าแหละลูกเต้าก็ได้
มีนาบ่มีคนพาเฮ็ด
แม่น
มีอยู่นะบ่มีคนไทยเฮ็ดบ่มีคนไทย
พอกระทับเติบบ่ผัวก็ได้ พอบ่ได้เฮ็ดพอนั่นบ่ได้บ่
วัวกระตาบ่เห็นหุง
เออยันมาสิเนาะ
วัวเสียงผัก
นุ่มได้ลูกล่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเฝ้าถามนะจะน้อยค่อยเมื่อมือนาค่อยมาให้ชุมเจ้าเบิ่งนะ เดี๋ยวมาให้ชุมเจ้าเบิ่งอีกนะ
<laughs>
เออทาเบิ่งให้ได้เนาะ
ให้ชุมเจ้าเห็นหรอกค่อยพามาเนี่ย
ยันมา
ยังสิมาอีกบ่ซะแม่ตู้
นั่นใช่ไหมเองรอบนึงเลย
อ้าวสิมาดุแท้เนาะ <laughs> ถ้าเพิ่นขึ้นไปถ่ายเพิ่นแล้ว
เห็นเฮือนเห็นชานเลยสัก
อยากเห็นเฮือนเห็นซานเดี๋ยวทางพ่อน้องเปว
อืม
ไอ้
เดี๋ยวต้องรอถาเพิ่นขึ้นไปท่าอีกรอบนึงพุ่นแล้วเนาะ
แม่น แม่นเดี๋ยวรอทีมงานเพิ่นขึ้นไป
โดย
เดี๋ยวเจ้าถิ่มเบอร์โทรไว้
มีบ่โทรศัพท์ติดเบอร์โทรเบอร์โทรเจ้า
มีบ่เบอร์โทรศัพท์
นี่ค่ะมัน
อ่า
เดี๋ยวจดเบอร์โทรไว้ก็ได้
แล้วก็ให้เพิ่นสืบถามไปอีกเนาะว่าเพิ่นสิไปเมื่อใดแล้วก็ติดต่อไปทางเจ้าอีกรอบนึง
แม่น
แต่ทะเลมึงอย่าไปสอบมา อ๋ออย่าเอา
ร่มได้ดูล่ะ
ไอ้ลูก ตอนนั้นก็ว่าลูกเราก็อยู่เลยไหม
อืม
ลูกผัวบ่ลูกผัวเนาะ
แม่
มันก็ว่าตาบอดคือกันบ่
อืม
แต่บอกคือกัน
ยังบ่าวยังก็อันที่เราร้องเพลงม่วนๆว่าบุญทวีบ่
บางบุญทวี บางบุญทวีกับนางมณีวัน
อ่า
ลูกเพิ่นหั่นละ ลูกพ่อจะผู้อยู่เฮือนนั่นละ
ลูก
อืมบ่พูดดอก
ชาเห็นเรานี่อวยพรเก่งเก่งมาบุญทวีบ่
จักบ่ได้เห็นน้ำเพิ่น
เคยเห็นแต่ในคลิปพ่อน้องเปลวแล้วค่ะกะ
มีหยังนะลูก อยากแตกออกมันเป็นหยังมัน
ฮะ
บ่บ่อน
อิ่มบ่
บ่บ่
<laughs>
เอาเถอะบ่เอาแล้ว
ฮะ กินข้าวกินน้ำอะไรกะพอได้เนาะสิย่างเมื่อรัดธงแล้วบ่ไปตู้
เรารับงานเขานี้
กระทงบ่มันโคกบ่บายเพิ่นบ่โคกน้อยเพิ่นบ่
เออแม่นเรา นวัดเชียวเราอยู่บ้านหวาย
เออ
แม่
นอนอยู่พุ่นเด้
แม่แอใช่บ่
เออนอนพูดแล้ว
จักอยู่บ่เจ้า
บ่ฮู้ดอกค่ะนะ อยู่ใกล้กันคือดอก
ฮะ
ถามเบาผ้านะ
หาช่วงหาตัวนั้น
อ๋อเจ้าสิเมื่อนาวบ่ <laughs> คิดว่าสิเมื่อนำไปตู้นะ <laughs> ถามแม่ยาย <laughs> เจ้าสิเมื่อเพิ่นก็เมื่อ <laughs> พอไปตู้ค่ำแล้วเดี๋ยวเมื่อทางมืด พอน้องเปลวก็มาเอิ้นเช้าพุ่นแล้วมันยังบ่มาเลิก ค่ำเพิ่นสิมา
มาจำละมามือนั่นแหละ
โดย นะ
อ้าว
สิให้ทางแม่ตู้เพิ่นถิ่มเบอร์ไว้ให้เนาะให้พี่น้องเอ้ยเพื่อทางทีมงานเพิ่นขึ้นไปจะได้ขึ้นไปอัปเดตทางเฮือนทางซานนะเนาะ
ใช้ บัดเพิ่นมาจังให้ติดต่อมาเนาะ
แม่นบ่ต้องแม่ตู้บ่ต้องเที่ยวลงมานะ
ติดต่อไป เห็นว่ายากลำบากเพื่อไปเพื่อมาอีก
แม่นค่ารถค่าล่างลำบากคือว่าแหละ
จักสิได้ใช้กดอีได้ใช้บ่เป็นในตู้
<laughs>
โอ้ย ช่วงทำไม
โอ้ยบ่เบิดเลยนะ
อืมอ่านเบอร์มาดูค่ะใช้เบอร์เจ้าน่ะ เดี๋ยวหาสิจดเจ้าก็อ่านมา
เฮ็ดเป็นบ่บ่เฮ็ดเป็นบ่
เริ่มนะ
เบอร์ปัวข้อยก็ได้4 4 1
เอาจะเจือแล้ว
4 1 4
414
4 1 4เบอร์ปัวข้อย
เออสิบอก
เบอร์ของมันอะไรนะ
อ่านให้มันออกเด้อ หนึ่ง
4 1 4โลด
สี่ ยังมัน
4 1 4 3
414 3มันนี่
3 4
3 4 4เด้อนี่เด้ออย่ามาอ่านหมอ อืม ยังมัน เอา414 3ยังมัน3 4บ่
3 4
ยังบัดนี้
3 2
3 2
แปดโตเนาะ
2 4 6 7บ่ได้
เบอร์ตรงโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่เบอร์โทรแม่ตู้บ่
030
แม่นบ่เบอร์แล้วน่ะ
เออ
030
978
978
3378
3378เห็นบ่
อืม
อ่า
นี่แหละเนาะได้เบอร์โทรก็ติดต่อง่ายอยู่
อ่านได้อยู่หรอเนาะเออ โดยสะดวกสบายแล้วก็ให้เพิ่นติดต่อไปหาทางเจ้าเนาะเจ้าจังบ่
แม่น
ยากลำบากไปทางไปทางมาอีก ถ้าทางบ่าวเชียงเพิ่นมาแล้วให้เพิ่นติดต่อไป
ว่าทางมันเปื้อนเด้ชุดอ่ะเนาะมันไปบ่ได้
ทางมันเปื้อนเลยไปพังวับเลยโอ้ย
นี่ไปได้ว่าทางนั้น
โอ้ย
คือเก่าหันแหล้วทาง รถเขาแก่ทานเนาะ
เฮ็ดได้ฉันเนาะมาคือเก่า
อืมทางยังเปื้อนอยู่ติ
ทางยังเปื้อนอยู่เป็นกระโหลกเก
แล้วไป
อืมผู้ใดตกแรงผู้ใดไม่ตุ้ย
รกอยู่ ทางเขาแก่ทาน
ผู้ใดเนาะแล้ว
แม่น
เหยีย
ข่าวแล้วน้ำผู้ใดเนาะ
แม่น
แปลงทางแปลงหยังผู้ใด
ดเขาแก่ทานมาก
ถึงเจ้าจะมามันก็ไปบ่ได้คือเก่า
อืม
รถมันไปบ่ได้ดิ
แม่น
แต่ก็ต้องเบิ่งทางมาทางมันไปไล่เจ้าจะจังมาครับเจ้าจังมาเด้อ
โดย อ่ะ
อืม
และทางมันแห้งเพิ่นแหละเขาสิได้ไปได้ มันไปเสี่ยงอะไรก็มันก็ไปยาก <laughs> รถก็ค่าอีก
รถก็รถนะ
อืม
รถข้าวดู
โดย อ่า ทางแม่ตู้เพิ่นกินข้าวอิ่มเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็สิเมื่อเฮือนแม่เสี่ยวบ่แม่ตู้
เออเมื่อเฮือนเชียวพอแล้ว
โดย
แล้วสิเมื่อเฮาบ่หรือว่าจะย่างเมื่อเอง
เออเมื่อน้ำเจ้าเมื่อ
เมื่อเฮาก็ได้เพราะว่า
เอารถมาบ่
ทางเฮาก็บ่มีหยังซอยเนาะซอยเบื้องต้นเด้อเนาะให้พี่น้องอ่ะ
ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย
ความเจ็บจะได้ของใครเจ้าจะมีเด้อให้ทายปัญญาลูกค้าเด้
ทูตัวก่อนข่อย
อ
สาธุเนาะ
ไปให้กันลูกเอาก่อน
โดย
อยู่ผู้ในเจ็บในเจ็บออกเจ็บหนอกซ้อนซ้อนเสียเด้อ
สาธุ
สาธุแม่ตู้ให้มันเศร้าได้เฮา
เอาก่อนเอาน้ำแม่น้องเปลวก่อนพี่น้องเลย
หมดทั้งสองนั่นแหละให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดยโดย
โดย
ให้เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ให้ห่างให้มีเด้อ
โดยสาธุอยู่ดีมีแฮงคือกันละเจ้ากันเนาะโดยสาธุโดย
ให้ห่างให้มีเป็นครูเป็นอาจารย์ทั่วไปเด้อลูก
สาธุ
ธ
เด้อุ
โดย
เนาะร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงกันไปก็ได้
ก็เชื่อว่าเอ้ยน้องก็จำว่าลูกคือกันนั่นแหละไป
โดย
จะมาเป็นลูกฮักลูกแพงคือกันนั่นแล้ว
โดย
โดย
เบิ่งซุมนักเรียนอยู่ในบ้านขอยมีแต่ลูกฮักลูกแพงขอยเบิดละหั่น
อื
อืม
เขาเป็นผีเป็นผีช้างในมือในตีนก็มีแต่ข่อยเป่าให้เขา
ม
อืมเป็นหมอติ หมอเป้าอีกเนาะ
เป่าให้เขา
อืม
โดย
จะลืมเด้อตอนนั้นได้กินแล้วกินแล้วมัน
อ่ะ
<coughs> อันนั้นสองมัดให้เจ้าต้มกินเด้อ
โดย
ล้างมันสะอาดก็ได้ต้มได้บ่แม่นไปเอาขี้ดินต้มบ่ตายห่าเฮ็ดนำบ่ว่าบ่ได้แล้วแบบ
มีหัวใหม่ให้นำบ่ติ
แม่นเอาไอ้เว้าให้แม่ตู้พังสุดก่อนน่ะก็เลยเอาหางไม้มาให้
แล้ววันนั้นต้มเลยเจ้า
อืม
คม ห้ามไม่ให้คนห้ามให้คนไปเลยค่ะเข้าห้องน้ำพอล็อกประตูมันดีๆแล้วเขาผู้เดียว
อืม อืม
บ่ต้องให้เขาน่ะ
โดยเออแม่นอยู่แบกขึ้นมาให้เราแลลืมแล้ว แบกมาให้เพิ่นได้ <laughs> ไม่ปูเพิ่นนัก <laughs> ลืมเลยได้นี่นะ
จากแม่นั่นแม่มันต้องมายุบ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 อยู่แบบแม่
อ่ะ โอเคสนองให้พี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็ทางแม่ตู้เพิ่นก็สิเมื่อเฮือนเพิ่นสิเมื่อนอนน้ำเสี่ยวเพิ่นอยู่บ้านน้อยให้พี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่ตู้ก็สิเมื่อแล้วเนาะค่ำเลยโอเคสนองแม่ตู้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
โดยสบายดีเด้อแม่เตอร์
โดยสบายดี
อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่ดีมีแห้ง
โดย โดย
โดยสบาย
เด้อทุกคนเด้อผู้ใหญ่ดีขอให้อยู่ดีมีแห้เด้อ
โดย สาธุ
โดยโดยสู
มีสุขภาพ สุข้ภาพเข้มแข็ง
เนาะ
อ่า
เด้อ
โดยโดย
อ่าสาธุเนาะ
สู้ เนาะ
โดย
ให้เพื่อแพ้เพื่อหันปัวไปเด้อสาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเขาเจ็บจะได้คำกายอย่างนี้เด้อ
โดย
ให้หายผู้ยากคน เจ็บน้อยคนออกเจ็บออกคนเสียเด้อให้มีผู้
อ่า
รักผู้ใดผู้พันให้คุณผู้เจ้าให้เขามีผู้มาเบิ่งแง่งคุณผู้เจ้าเอง
โดยโดย สู้
โดยสาธุ
เจ้าทุกคนทั่วไป
โดย
โดย
โอเคสิเนาะให้ตู้เอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะทางแม่ตู้เพิ่นกะ
เจ้าเลี้ยงคอยคอยเลี้ยงเจ้าเลี้ยง
สิเมื่อนอนทางเฮือนแม่เชียวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้แม่น้องเปลวกะ สิลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มซ่องของแม่น้องเปลวมาตลอดสำหรับวันนี้สบายดี